จุดอ่อนของเด็กยุคนี้เลย สัมผัสได้ว่าเด็กคูณเลขที่เป็นจุดทศนิยมไม่ค่อยแกร่งน้องๆลองคูณเลขดูนะครับว่าสิบเก้าคูณด้วย หนึ่งจุดห้า มีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเม็ดคิดเลขข้างหน้ารอน้องนะครับ ยี่สิบหารสองได้สิบ ตัวข้างหน้าคูณกันสามสิบ ตัวหลังพี่ยังรออยู่ เอาแบบไม่จิ้มเครื่องเลขนะ วิธีการคูณครับ ลบจุดก่อน ตั้งสิบเก้าคูณสิบห้าจุดค่อยมาทีหลังน้อง หากน้องๆคูณเลขได้อย่างถูกต้องนะครับคำตอบต้องพูดว่าลบ ยี่สิบแปดจุดห้า ถ้าคิดเลขถูกนะ เก้า ห้า สี่ สิบห้า เอาห้าไปคูณต่อ ห้า หนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้า จริงไหม หลักต่อไปเราใส่ศูนย์ก่อนจ้ะ แล้วก็เอาแม่หนึ่งคูณต่อเลยจ้ะหนึ่งคูณเก้าเป็นเก้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเฮ้ย บวกเลขครับ ได้ห้า เก้าบวกเก้า สิบแปดทดหนึ่ง สองแปดห้าเห็นไหม และเขามีหนึ่งจุดใช่ไหมเอ่ยเติมจุดทีหลังสุด เขาบอกเลยว่าเด็กม หกนะครับหลายๆคนที่พี่สอนเนี่ยนะครับคูณเลขตรงนี้ไม่ค่อยเป็นเลยน้องนะครับน่าจะมาจากช่วงโควิดก่อนหน้าที่น้องเรียนออนไลน์แล้วน้องหลับกันใช่ไหมทุกคนนะครับเรียนออนไลน์สบายๆนะครับผ่านซูมนะครับคุณครูให้ปิดกล้องนะครับหลับเลย ใช่นะครับโอเคนะครับผมน้องๆลบเลขได้เลยครับวัยรุ่น สามสิบลบด้วย ยี่สิบแปดจุดห้า สามสิบลบด้วย ยี่สิบแปดจุดห้า เอ้ย หนึ่งจุดห้า ครับ ตัวเลข หนึ่งจุดห้า ครับเมื่อโดนคูณสิบมันจะมีการเลื่อนจุด หรือหนูลองคิดตามก็ได้ครับ สิบห้าคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเติมจุดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ครับ